ไม่จริงนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ นางเด็กนั่นนางดารชาฉันว่ามันต้องใส่ความฉันอะมันใส่ความฉันใช่ไหมมันจัดแต่งเรื่องทั้งหมดมันทำให้คุณเข้าใจว่าฉันทำอะไรบางอย่างมันใช่ไหมฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรอะ
คุณยอมรับผิดมาเถอะสิ คุณวางแผนทุกอย่าง คุณโทรไปหลอกรปภ.ให้เปิดทางให้ไอ้พวกที่คุณจ้างเข้ามาทำร้ายหนูดาว คุณเป็นคนทำ
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่ได้ทำอ่ะ
คุณเป็นคนทำคุณทำทำไม
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำอ่ะ
มันมีหลักฐานอยู่คุณเป็นคนทำ ยอมรับผิดมาคุณเป็นคนทำ คุณมาทำร้ายเขาทำไม
ไม่นะฉันไม่ได้ทำอ่ะฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำไง คุณไม่เชื่อฉันใช่ไหม ถ้าคุณไม่เชื่อฉันจะตายให้คุณดูฉันจะตายให้คุณดู
จะทำอะไร ไอ้ จะทำอะไร
ฉันจะตายให้คุณดู
ขาฆ่าตัวตาย
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะฉันไม่ได้ทำอ่ะ ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา คุณเคยมีความสุขบ้างไหม
ผมมีความสุขมากเลยสิ แต่เมื่อตอนนี้ ความสุขนั้นมันจบไป ทุกอย่างก็ต้องหยุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณและผม เราต่างก็ เป็นคนคนนั้นให้กันไม่ได้อีกต่อไป มันไม่ควรจะฝืนนะ มันไม่เหมือนเดิม ถ้าฝืนไปมันก็จะมีแต่แย่ลง ผมอยากให้คุณมีความสุขนะ เพราะว่าถ้าคุณมีความสุขผมก็มีความสุข ถึงแม้ว่า มันอาจจะ เป็นสถานะที่เปลี่ยนแปลงไปก็ตาม
คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ฉันทำอะไรโง่ๆลงไปฉันขอโทษนะ ขอโทษ
ผมก็ขอโทษคุณเหมือนกันสิ ที่ผมเป็นคนคนนั้นให้คุณไม่ได้ ขอโทษครับสิ